กลับมาติดตาม เอ็น วี ที News กันต่อนะครับ อย่างที่ท่านนายกพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าในการ รับประทานอาหารเย็นนี้มื้อค่ำวันนี้เนี่ยหนึ่งในประเด็นที่มีการพูดคุยกันก็คือการเตรียมตัวรับกับเรื่องของการอภิปราย
ค่ะ ใช
ด้วยนะครับ
่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามความคืบหน้าในการยื่นญัตติขออภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของฝ่ายค้านนะครับ ซึ่งมีการเตรียมอภิปรายรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลนะครับ และรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยจะมีการเปิดเผยในวันพฤหัสบดีนี้ซึ่งฝ่ายค้านย้ำเลยนะครับว่าทั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเนี่ยต้องมาตอบคำถามด้วยตนเอง พร้อมกับยืนยันนะครับว่าการอภิปรายครั้งนี้จะเข้มข้นและร้อนแรงกว่าทุกครั้งครับ โดยผู้ที่ออกมาให้ข้อมูลเรื่องนี้นะครับก็คือทางคุณปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลสสพรรคประชาชนในฐานะประธานวิปฝ่ายค้าน บอกถึงการเตรียมความพร้อมในการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยเนื้อหาญัตติเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ก็คือวันพฤหัสนะครับจะยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร ส่วนกรอบระยะเวลาในการอภิปรายนั้นนะครับฝ่ายค้านยังยืนยันนะครับว่าจะขอไว้ที่ ห้า วัน หลังจากที่รัฐบาลมีการให้ความเห็นมานะครับบอกว่าจะน่าจะอยู่แค่ประมาณ สอง วัน และต้องการส่งเสียงไปยังพรรคเพื่อไทยเป็นหลัก เนื่องจากว่าเคยเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านมาด้วยกัน ซึ่งฝ่ายรัฐบาลจำเป็นต้องให้เวลากับฝ่ายค้านให้เต็มที่นอกจากนี้ยังย้ำด้วยนะครับว่าการชี้แจงหรือการตอบคำถามทั้งหมดเนี่ยเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรี ประชาชนจะได้มาทราบว่าฝ่ายค้านกล่าวหาอะไร และรัฐมนตรีที่ถูกกล่าวหานั้น มีการชี้แจงข้อมูลที่ถูกต้องหรือไม่
พี่แนน
ผมคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีนะครับไม่ใช่ว่าถูกถามคำถามถูกตั้งคำถามแล้วไม่มีการมาตอบชี้แจงเลยหรือว่าอาจจะให้ใครในพรรคคอยลุกขึ้นประท้วงไม่ให้ฝ่ายค้านพูดนะครับผมคิดว่านี่คือหน้าที่ของรัฐมนตรีเมื่อถูกซักฟอกไม่ว่าจะเป็นข้อมูลด้านอะไรก็ตามก็เป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีที่มาชี้แจงประชาชนจะได้ฟังสองด้านนะครับว่าฝ่ายค้านกล่าวหาว่าอะไรและรัฐมนตรีชี้แจงว่าข้อมูลที่ฝ่ายค้านพูดไปนั้นถูกต้องหรือไม่หรือว่าท่านกำลังทำอะไรอยู่ที่เราอาจจะไม่รู้นะครับนั่นก็เป็นหน้าที่ครับ
ด้านนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านบอกว่ารายชื่อรัฐมนตรีที่จะถูกอภิปรายจะเปิดเผยในวันพฤหัสบดีนี้นะคะและยืนยันว่าการอภิปรายครั้งนี้ให้รอดูนะเพราะว่าจะเข้มข้นและร้อนแรงกว่าทุกครั้งนะคะรอติดตามนะคะนอกจากนี้ยังมองว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้อาจนำไปสู่การปรับคณะรัฐมนตรีนะคะผลโหวตเนี่ยจะสะท้อนว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะสามารถตกลงกันได้หรือไม่ส่วนข้อถกเถียงเรื่องระยะเวลาการอภิปรายฝ่ายค้านเนี่ยขอไป
อืม อืม โอ้ อืม
สี่ถึงห้า วัน
ครับ
แต่รัฐบาลต้องการให้เพียง สอง วัน ซึ่งเรื่องนี้ฝ่ายค้านบอกไม่เห็นด้วยและเตรียมจะต่อรองกันต่อไปนะคะ
น่าจะเห็นกรอบประเด็นทั้งหมดครับรวมถึงรายชื่อนะครับรัฐมนตรีที่จะถูกอภิปรายด้วยว่ามีใครบ้างรอดูวันพฤหัสทีเดียวครับ ผมบอกได้ว่าถ้าเปิดเผยรายชื่อออกมาเนี่ยก็น่าจะเห็นถึงความเข้มข้นร้อนแรงในการอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอนครับตอนนี้วางตัวผู้อภิปรายไว้หลายคนอยู่นะครับก็อย่างต่ำๆเนี่ยในส่วนของพรรคประชาชนมีประเด็นที่เข้าเนื้อเข้าหนังจริงๆสิบคนขึ้นแน่นอนนะแต่ผมยังไม่อยากที่จะบอกจำนวนขนาดนั้นเดี๋ยวรอดูติดตามชมการอภิปรายดีกว่าครับตอนนี้ก็เป็นเรื่องในการเจรจาระหว่างวิปอยู่ว่าตกลงจะให้เวลากี่วัน นะครับซึ่งเราก็คิดว่าอย่างน้อยๆเราขอไปห้าวันอย่างน้อยๆเนี่ยควรจะได้สักสี่วันนะครับลดหลั่นลงมาแต่ว่าจากหน้าข่าวเห็นว่ารัฐบาลเองก็อาจจะให้เราแค่สองวันซึ่งไม่อยากให้เกิดขึ้นถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยเราก็เตรียมการเตรียมวิธีการนะครับที่จะรับมือตรงนั้นอยู่แล้วแต่สิ่งที่ประชาชนอยากเห็นน่าจะอยากเห็นการให้เวลาที่ซักฟอกรัฐบาลได้อย่างเต็มที่มากกว่า
ไปดูอีกส่วนหนึ่งแล้วก็คือพรรคร่วมฝ่ายค้านอย่างพรรคพลังประชารัฐเนี่ยที่หลายฝ่ายจับตามองว่าหัวหน้าพรรคอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะเข้ามาร่วมอภิปรายครั้งนี้ด้วยหรือไม่วันนี้โอกาสดีผู้สื่อข่าวได้เจอก็เลยถามท่านไปนะครับว่าอภิปรายรอบนี้จะทำให้รัฐบาลสั่นสะเทือนหรือไม่นะพลเอกประวิตรก็ตอบไปสั้นๆนะครับบอกว่าให้รอฟังและก็มีการพูดถึงประเด็นปัญหาที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์ในการอภิปรายด้วยนะครับก่อนที่ท่านจะจะเดินขึ้นรถไปและมีการลดกระจกลงมายิ้มทักทายสมาชิกพรรคที่มารอส่งเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศช่วงนี้กันครับ
เรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่ทางพรรคพลังประชารัฐวางไว้ยังไงบ้างคะลุงป้อมได้สั่งการเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจอะค่ะ สั่งการ
อภิปรายทั้งหลายเรื่อง เอาพาย
เอาพายสนาม สนามสนามกอล์ฟเอาพายใช่ไหมคะลุงป้อม อ๋อ
สั้นๆแต่ได้ใจความนะนะขณะที่ทางคุณไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการของพรรคเนี่ยเปิดเผยว่าพลเอกประวิตรเนี่ยจะเป็นผู้นำสสพรรคพลังประชารัฐร่วมประชุมสภาเพื่ออภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลวันแรกด้วยตัวเองโดยจะเป็นผู้กำหนดแนวทางและประเด็นในการอภิปรายด้วยแต่ไม่ใช่ผู้ร่วมอภิปรายซึ่งในสัปดาห์หน้าทางพรรคจะมีการประชุมและสรุปตัวผู้อภิปรายให้ชัดเจนครับ
ค่ะ